อ้าว เธอสองคนมาแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม วันนี้น่ะฉันจะให้ดูแลบ้านให้หน่อย ว่าเกิดมีอะไรผิดปกติก็อย่าลืมรายงานนะ ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้า หรือสิ่งผิดปกติที่มันขยับไปมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยอะนะ ก็ฝากดูแลให้หน่อยนะ อย่าลืมล่ะถ้าเกิดว่าเจ้าสองคนดูแลบ้านไม่ได้ แล้วเกิดมีอะไรผ่านสายตาไป พวกเจ้าจะไม่ได้เงินและตกงาน งั้นฝากทั้งสองคนด้วยนะ ครับครับครับ
ค่ะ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 
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
ดีค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะ ผมสองคนเนี่ย เราสองคนสิ ไม่ใช่ผมสองคน เราสองคนนะฮะ จะมาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ พอดีว่ามีน้องคนนึงเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปบอกว่าให้เรามาทำงานที่นี่นะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในผู้สังเกตการณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวขอพอสไว้ก่อนนะ ก็คือว่าการที่เรามาเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ย เราต้องคอยรายงานใช่ไหมครับ แบบที่เจ้าของบ้านบอกเมื่อกี้ ถ้าดูจากทางขวาเนี่ยนะครับ ก็จะมีห้องนะครับ ให้เราเลือกด้วยว่ามีห้องอะไรบ้างที่เราต้องรายงาน แล้วก็จะมีสิ่งที่เราต้องรายงานว่าเป็นอะไร
อืม
มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่น เอ้ย มีเงาแปลกๆ รูปภาพแปลกไป หรือว่าอย่างอื่น หรือว่า object มันขยับได้ หรือว่า object มันหายไป หรือว่ามีแสงอะไรแปลกๆ หรือเป็นคนแปลกหน้า อ่า หรือว่าเป็นผี หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มมา หรือว่าประตูมันเปิดเอง หรือว่าเจ้าตัวแคมเมราเนี่ยมันเกิดแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วฮะ เขาบอกว่าอะไรฮะ something has changed เราต้องคอยดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างตรงนี้เราอยู่ที่ bedroom ห้องนอนก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
มันมีกีตาร์วางอยู่ที่พื้น
อืม
มีรูปสองรูป
โอเค อืม ลองไปดูห้องอื่นกันนะครับ ห้องนี้เท่าที่ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังปกติดี ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง ห้องต่อไปกัน อุ้ย ห้องนี้เป็นห้อง เอ่อ ห้องครัวนะครับ ดูของกระจัดกระจายมากๆเลยอะ
แต่อันเมื่อกี้อะตู้เสื้อผ้าเหมือนล้มนะ
ไหน
เนี่ย ลิ้นชักอะมันล้มอะทางซ้ายอะ
ไหน เรายังไม่รู้เลยว่ามันล้มไม่ล้มอะ
อ๋อ แต่หมายถึงว่าการจัดวางมันล้มอยู่
อ๋อ เราก็ต้องรายงานอย่างนี้หรอ งั้นแปลว่าอะไร object อะไรอ่ะ มันมีแบบ object มันเปลี่ยนไปอย่างนี้ได้ป่ะ ลองรายงานก่อนไหมอ่ะ เพราะปกติบ้านคงไม่เอา object มาตั้งอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ยังไม่มีอะไร อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ ในแต่ละโซน
แอบร้อนอยู่นะ
เออ แอบหลอนเหมือนกันไหม เป็นผู้สังเกตการณ์ที่หลอนเหมือนกันเนี่ย ผมรู้สึก รู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ
ถ้าแบบว่าดูกล้องวงจรปิดบ้านตัวเองตอนกลางคืนก็ไม่กล้าดูเหมือนกันนะ
จริง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรดูน่าสงสัยสำหรับผมนะ ทุกอย่างยังอยู่ปกติโอ้ยทำไมเขารู้สึกหลอนวะเธอ นี่แกต้องช่วยฉันนะ ฉันดูแลคนเดียวไม่ไหวนะ เฮ้ย เฮ้ย รูที่พื้นเห็นไหม ดำๆอะ อะไรอะ
เออทำไมมันแค่
เอ่อ ห้อง living room มีอะไรแปลกๆด้วยส่งก่อน อะไรไม่รู้เหมือนรูมัน มัน มันใหญ่ขึ้นนะครับ
มันค่อยๆขยายป่ะ
ใช่ แต่รายงานไปแล้วไม่รู้อะไรเหมือนกันลองดูก่อน
โอ้น่าอุ้ย
อุ้ย ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เราได้แก้ไขปัญหาที่เรารายงานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เอ่อ
โหถ้าไม่แก้ไปไงอะพื้นเป็นรูเหรอ
ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ได้แก้ไปหนึ่งจุดแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกมากเลยแบบมันแบบมันชาขึ้นมาทั้งตัวเลยอะ เอาละครับ ตอนนี้
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
รูปเปลี่ยนรูปเปลี่ยน
เฮ้ย รูปเปลี่ยน
รูปเปลี่ยนตอนแรกเป็นเด็กผู้หญิง่
เอ อ ผู้หญิงแต่เป็นแต่รูปนี้มันจมูกมันโตขึ้น เอ่อ เขาเรียกว่า painting อ่ะ รูปภาพมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อุ้ยหลอนอยู่นะไม่อยากจ้องรูปเลยอะ
ใช่แหละ เออ อุ้ยตกใจ โอเคครับ แก้ไขสิ่งผิดปกติเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ลืมแล้วเฮ้ยเธอตกใจอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ ห้อง living room มีเสียงอ่ะ
เสียงเป็นไงอะดีนะเขาไม่ได้ยินอะ
อ่า มันเสียงระฆังมง อย่างเงี้ย เมื่อกี้หลอนเลยนึกว่าอะไร มงอย่างงี้ขึ้นมาเลยอ่ะ โอเคฮะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเธอเธอโกดโกด
ไม่ ghost เหรอ
โกด
ห้องห้อง
เห็นผีทางซ้าย
โก ghost เหรอ ghost เหรอ เฮ้ย ใช่ ghost เหรอเธอ
ใช่ทางซ้ายเห็นป่ะเห็นหยับหยับป่ะ
เห็นเห็นแต่ ไม่ใช่มั้ง คนแปลกหน้าเปล่า
ใช่ คนอะไรโยกอยู่งั้นน่ะฟังเพลงล็อกอยู่ป่ะเออ
ใช่เขาว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่เข้ามาแอบแอบเข้ามาข้างในแล้วก็มันนิ่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็เลยเข้ามาดูก่อน ถ้าใช่มันจะขึ้นตรงสีเหลืองๆไม่ใช่หรอ
เธอ
แล้วอะไรอะ
อะไรอะโกดก็ไม่ใช่หรอ
เงาเหรอ เงาแปลกๆ เฮ้ย ไม่ใช่เธอไม่ใช่
อะไรอะ
เอ่อ เอ่อ other แล้วกันนะฮะ
โกดเธอ
อื่นๆ
อื่น
ขอให้ใช่ ขอให้ใช่ด้วย อะไรอะเธอ
ๆมันใช่ living room ใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ย
สวยแล้ว ใช่ มันคือ living room แต่มันคืออะไรอะ extra object ghost รายงานไปแล้วไม่ใช่
แจ้งเตือน ลองรายงานโกดอีกรอบ
อ่ะ ghost อีกรอบ คืออะไรอะตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ ผมยังรายงานในสิ่งนี้ไม่ได้แล้วมันคืออะไรอะ มันไม่เชื่ออ้า
อ่า
เรียบร้อย โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราตาย มันบอกว่ามีสิ่งรบกวนเยอะเกินไปภารกิจเราผิดพลาดอ้า ตอนนี้เราต้องมาดูความเรียบร้อยของแต่ละห้องแล้วก็จำให้ได้นะฮะว่าตรงไหนตรงไหนแล้วก็มีตรงไหนเปลี่ยนไปบ้าง
เฮ้ยลูกศร
ไหน
เห็นป่ะที่พื้นน่ะมีลูกศรเรืองแสง
ไหน ไหน ไหนอะตรงไหน
ตรงเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้ เก้าอี้มีกี่ตัว
เอ้าทำไมเธอไม่เห็นหรออ๋อมันเป็น <laughs> มันเป็นเมาส์
โอ้โธ่
<laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่ เฮ้ย อะไรอะมีลูกตามาวางตรงนี้ด้วยอะ
ไหน
เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเหมือนลูกตาเลย
อะไรวะ
โอเค bedroom มีเอ่อสิ่งปกติเพิ่มขึ้นมา extra object นะฮะ ลองดูก่อน เพราะผมจำได้ผมไม่เห็นไอ้ลูกตาอันนี้วางไว้ตรงนี้นะ เนี่ย เห็นปะทางขวาเห็นปะ
เห็น
ทำไมเขาจำนี่ไงเขาพูดถูกด้วยเห็นไหม เฮ้ย เอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะอุ้ยใคร
ไอ้ไอ้นี่อีกแล้ว living room
อีกแล้วอ่ะ
มันเป็นเหมือนคนมานั่งแบบโยกอยู่อ่ะ
เม็ด
เห็นปะแล้วขาเขาแบบตีขาด้วยแล้วขาเหมือนเป็นเด็กอ่ะ เฮ้ย เนี่ย
อุ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
อะไรอ่ะโกสเหรอ
อ๋อ มันอยู่ห้อง kitchen เธอ มันเป็นคนแปลกหน้าแน่ๆ มันอยู่ห้อง kitchen มันไม่ได้อยู่ห้อง living room เฮ้ย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยโน้ตบุ๊ก
จอทีวี เดอะเออดูบุ๊กมันคืออะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยว เออแป๊บนึง ต้องใช่แล้วล่ะ เออหนึ่งใช่
รายงานอีกรายงานอีก
แล้วก็แล้วก็ในห้อง kitchen มีเอ่อ
โน้ตบุ๊กมันเล่นมันเล่นเก๋ด้วย
อะไรอะมันคืออะไรอะ
เจ๋ เจ๋เจ๋
other อื่นๆอื่นๆ
เจ๋ เจ๋
ใช่ไหม ใช่ yes
เออ
โอเค เอาละ มีสิ่งปกติตอนนี้ สาม อย่างที่เราเจอนะครับ เราได้จัดการออกไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เราจะไล่ดูทีละห้องทีละห้องนะครับ ตอนนี้เวลาจะตีหนึ่งแล้วเสียงระฆังก็จะมา
จริง
หวังว่าวันนี้เราจะรอดไปถึงตีสองนะฮะ แล้วก็เอาชนะไอ้เจ้าพวกสิ่งผิดปกตินี้ได้ เฮ้ย เธอ เขารู้สึกว่าแก้วตรงนี้มันโผล่มา ใช่ไหม
ใช่เหรอ
บนตรงใต้รูปอะใต้รูปอะใช่เขารู้สึกว่ามันมี extra object นะครับ มีสิ่งแปลกปลอมโผล่มาเป็นแก้ว ตอนแรกผมจำได้ว่ามีแค่ตู้ ขอให้ใช่ด้วยเถิด ขอให้ใช่ ขอให้ใช่ หรือว่าผมตาฝาดไปเองก็ไม่รู้ ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยตัวหนังสือ In my dream you had no face
เอ่ อ เรียกว่าอะไรอะ
ในความฝันของฉันคุณไม่มีหน้า
งั้น งั้นเอาเป็นสิ่งผิดปกติลี้ลับแล้วกันนะ ใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ ขอให้ใช่ด้วยเถิด อุ้ย สวยแล้ว เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย movement movement
object ขยับได้ object movement
movement movement
movement หนึ่งแล้วก็อันนี้อะไรอะไอไอไอที่มันเขียนมันคืออะไรอะต้องเรียกมันว่าอะไรดีอะ
ไม่รู้ ว้า
อ้ายมันขยับได้
ว
ขอให้แก้ไขด้วยเร็วไอ้แพ้แน่เลยหนึ่งได้แล้วหนึ่งละ
อ่ะ
แล้วก็ไอเนี่ย
อีกอันนึงมันคืออะไรอ่ะ
เอ่อ มันคือ
Other หรือเปล่า
other แล้วกันอะ
painting painting อุ้ยลืมบอกมันมี painting
ไม่ไม่ไม่ painting มัน painting มันไม่น่าจะใช่ painting เธอมันเป็นการเขียนที่ที่ตัวตัวอะมันไม่ได้รูปภาพมันไม่ใช่รูปภาพอะ
อ๋อ
other yes
เออ
โอเคฮะโอ้โอ้โอเคฮะทุกคน เรายังรอดอยู่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้พวกเราได้แก้ไขสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใกล้จะตีสองแล้ว รอบนี้ตีสองแล้ว จะมีเสียงแบบไหน อย่าตกใจนะ และเวลาก็เข้าสู่ตีสอง โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห ระฆังสองทีเลยเฮ้ย
เฮ้ยเงาเงา
เงาเงา เฮ้ยไม่ใช่ toilet เอ่อ bedroom bedroom มีเงาผิดปกตินะครับ เดี๋ยวขอไถไปเรื่อยๆก่อน เผื่อมีอันอื่นด้วย โอเค โอเคมีแค่เงานะ ขอใช่ขอใช่ขอใช่เงาใครไม่รู้
จงหายไปจงหายไป
โอเค เรียบร้อยเฮ้ยกล่องพยาบาลหายไป
ใช่
ห้องน้ำ object เอ่อ disappear ใช่ผมชัวร์ผมมั่นใจว่าตรงนี้มีกล่องพยาบาลอยู่
เอา ใช่กล่องพยาบาลหายไป
แน่นอนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรขยับอะ
object movement โอ้โหต่อหน้า
โอ้โหขยับไฟในชั่วพริบตา
ต่อหน้าเลย โอเคเดี๋ยวโอเคแก้ไปได้แล้วต่อไปเป็น object movement นะฮะเอ่อ object movement ใช่แน่
ไม่ได้ movement The Flash เลยอะเนี่ย
ๆใช่ เดี๋ยวขอเลื่อนไปเรื่อยๆทีละหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อสังเกตการว่ามีอะไรผิดปกติไหมอ่ะกลับไปมันจะต้องเลื่อนกลับไปที่เดิม
และ เราเรายังไม่เจอ ghost เลยนะเธอ
ดีแล้วไม่เจอดีแล้วโอเคครับ แก้ไขไปได้แล้วฮะเอาละเราดูต่อไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยนี่แกตีสองแล้วนะอย่าหลับนะรอบนี้อย่าหลับนะ
เออเออเออเฝ้าอยู่ไม่หลับหรอก
เขาบอกยิ่งดึกยิ่งหลอนนะรู้ป่ะ
เออรู้รู้
อ่า เฮ้ยอย่าหลับออกเกมนะออกเกมนะ เอฟ โฟร์ นะโอ้ย
เอ
เอฟ โฟร์ นะ
ออย่า
เออ โอเคครับเฮ้ยนี่ตีสองครึ่งแล้วนะครับมันจะเงียบได้ขนาดนี้เลยเหรอผมว่ามันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรา มองพลาดไปแน่ๆเลยว่ะเธอแต่ตอนนี้คือไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสักอย่างเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคน
ไหน
ขวาบนเห็นไหมเออมีเหมือนเขาว่าน่าจะเป็นผู้บุกรุกมากกว่านะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะเขายืนยังไงอะทำไมดูเขาตัวเล็กจังเลยอะไม่รู้ครับรายงานไปก่อน ผมว่าใช่
ไหนวะ
ขวาบนเห็นไหมเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยตรงต้นไม้ตรงเลาะตรงรั้วไม่ใช่หรอผีหรอ เฮ้ย เฮ้ย
พยายามส่องแล้วไหนวะ
ผีเหรอ เดี๋ยว ขนลุกว่ะ ไม่ใช่ผีแล้วอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ เดี๋ยวขอดูห้องอื่นไปด้วยครับ
อุ้ย
เฮ้ย
กระโถน
Object Extra มีสิ่งของเพิ่มขึ้นเอ้ยอย่ามอง เฮ้ยเธอโอ้ยแพ้
อ๋อ
แพ้
อันนี้เขาเฉลยเหรอ
ไม่ได้จะเลยมันบอกว่ามีสิ่งผิดปกติมากเกินไปเราเลยแพ้ เนี่ยเขาบอกว่าเราแก้ไขไปแค่แปดจากสิบสอง
เราเราแปด โห
เขาขออีกครั้งได้ไหมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ได้
แต่รอบนี้อย่ามีอะไรมาแบบว่า ตุ่มมาจาเล่ตุ่มมาจาเล่ตุ่ม
จัมสแกร์
จุยจุย มันเที่ยงคืนจะครึ่งแล้วครับ ยังไม่มีอะไรผิดปกติ เลยเขาว่านะตรงเนี้ยผิดปกติเขาขอรายงานก่อนละกัน extra object เขาไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยตอนแรกเหมือนได้ไม่เห็นนะเออดำๆตรงนี้เห็นปะ
ดำดำเหรอ ใต้โต๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใต้โต๊ะเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆคล้ายๆข้างๆโคมไฟอ่ะ ซึ่งเขาไม่รู้เว้ยเขารายงานไปก่อนละกัน จริงด้วย
ใช่ด้วย
โอ้โห
ไปดูดิ เล็กนิดเดียว
เห็นไหมหายไปแล้วเห็นปะจริงด้วยอ่ะ
เออ
เขาว่าแล้วมันเที่ยงคืนครึ่งแล้วอ่ะมันจะไม่มีได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยรูป เอ่อ
ฮะ
ในห้องนอนนะครับมีรูปตรงหัวนอนที่มันเปลี่ยนไป เอ่อ painting ใช่ตอนแรกมันเป็นทางรถไฟมันไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้
ใช่เหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ๋อโอเค อู้เอาละ แก้ไขไปได้อีกหนึ่งอย่างนะครับมันต้องมีผิดปกติมากกว่านี้สิ ไม่น่ามีแค่นี้แน่นอน เฮ้ยแกอย่าหลับดิตื่นขึ้นมาคุยก่อน
ไม่ได้หลับดูอยู่
เอ้ย
เฮ้ย จะตีหนึ่งแล้วเธอระวัง
เอาละเตรียมตัวอย่าตกใจโอเค เฮ้ยเฮ้ยขวาบนเห็นไหมเธอมีคนยืนโบกมือ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่รายงานรายงาน
โอเค ผมต้องรายงานครับเอาละไปที่ outside นะครับ แล้วก็ผมเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง intruder น่าจะหมายถึงนี่แหละฮะคนแปลกหน้า ไม่ใช่เว้ยเธอ
เงา
Shadow เหรอ
มันจะเป็นอะไรอะ โกสเหรอ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเราจะแพ้แล้วนะเนี่ย ผีเหรอ จะว่าเรารายงานผิดห้องก็ไม่น่าใช่นะ
ถูกแล้วเพราะมันอยู่ข้างนอก
เออผี
เออ
<laughs> มีผีด้วยเหรอ
เออ
ไม่อยากพูดคำนี้เลยอะ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย ตอนนี้ตีหนึ่งจะครึ่งแล้วครับ ตีหนึ่งสามสิบนาที พวกเราสองคนได้ประสบการณ์เจอผียนยืนโบกมือให้เราครับ เอ่อมันต้องมีอะไรผิดปกติอีกไหม
และเหตุการณ์มันไม่ค่อยซ้ำด้วยนะ
เฮ้ยอีกแล้วเห็นไหมขวาตรงตรงรั้วอีกแล้ว เอ่อผมว่าอ่ะลองโกดอีกทีเนี้ยเธอเห็นไหมขวา
อ๋อเพิ่งเห็น
มันจะเป็นอะไรได้อ่ะถ้ามันไม่ใช่ผีแล้วจะเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ผี
อ้าว
งั้น อ่ะไปรายงานไปก่อนครับรายงานไปก่อน คนแปลกหน้า ตอนแรกเขาก็รายงานแบบนี้แต่เขาไม่ผ่านอ่ะแล้วเราแพ้ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่คน จะตีสองแล้ว
ใช่ดิเราจะแพ้แล้วเนี่ย ไม่ใช่หรอแล้วว่าอะไรอ่ะ เอาเตอร์แล้วกันอ่ะ นี่ตัวเลือกสุดท้ายแล้วจะตีสองแล้วทุกคนผมยังรายงานในสิ่งนี้ไม่ได้ไม่ใช่อ่ะแล้วอะไรอ่ะ
อื ม
อะไรอ่ะ
อุ้ยตกใจ
โอ้ แล้วมันคืออะไรอะครับ เฮ้ยมันมันผมรายงานจนหมดแล้วนะ ผมรายงานจนหมดแล้วทุกคน
แจ้งเตือนแล้ว
รายงานจนไม่มีอะไรให้รายงานแล้ว extra object อ่ะ งั้นอ่ะ oh my god เราแพ้อีกแน่ๆเลย
มันคืออะไร
เฮ้ย ใช่
เอ้ย
เฮ้ย ประตูเปิด ประตูเปิด
เออประตูเปิด
ประตู movement
ดออันบนอันบน
อันล่างอันซ้ายได้แหละเนี่ย
มันมีดอ ไม่มันมีให้เลือกว่าดออะไรสักอย่างอะ
เอ้า door open door open ขอโทษ ผมรายงานผิด โอเค อ่า ต้องเป็น door opening โอเครายงานไปก่อน
ใช่ใช่
เออ ถูกต้องครับ ประตูห้องนอน
ได้ได้
เขาว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแล้วแหละ แต่เราไม่ได้สังเกตอะเฮ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะผู้บุกรุกเหรอ
อุ้ย ผู้บุกรุกแน่นอน ถ้าอย่างนี้ผู้บุกรุกเลย ชัวร์ๆโหดูทรงดิ
เออซอมบี้จะจัด
เราเราเราว่าเราจะจะมาเที่ยวที่นี่สักหน่อยนะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเออ
ผีเหรอ มันคือผี
เหรอ
โอ้โห คอยาวขนาดนั้นมนุษย์บ้างเธอ เธอเขายอมแพ้ว่ะ อันนี้เขายอมแพ้ เธอยอมไหม
ไปล้อเลียนเขาอ่ะเมื่อกี้เขาล้อเลียนเดี๋ยวทำท่าล้อเลียนด้วยอ่ะ
นี่สักหน่อยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วล้อเลียนอยู่อ่ะปุ๊บพอเกือบเกือบตกเก้าอี้อ่ะ
เออ เมื่อกี้เขาถอยหลังเลย เออเอางี้ไหม เขาขอยอมแพ้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาขอไปพักผ่อนให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเขาจะมาเป็นผู้เฝ้าวงไอ้กล้องวงจรปิดครั้งนี้ในรอบใหม่แล้วกันนะ
โอเคเธอจะเฝ้าคนเดียวใช่ไหม
ไม่ มาด้วยกันดิ ไม่ไหวหรอกคนเดียวอ่ะ
อื ม
เอาละครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนนะฮะชอบคลิปนี้ อยากให้เรามาเป็นผู้สังเกตการณ์ในบ้านหลังนี้อีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับข้างล่างเลยนะครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่